สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับผมธีรยุทธ์นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในหัวข้อเรื่องการไล่สเกลนะครับเพื่อนๆถ้าท่านไหนยังไล่โน้ตบนคอกีตาร์ไม่ได้นะครับแนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่านะครับที่ผมได้ทำไว้แล้วนะครับ จะมาไล่สเกลได้นะครับคือถ้ายังไม่รู้จักโน้ตบนคอนะครับคือไล่สเกลไม่ได้นะครับเพื่อนๆให้ไปทำความเข้าใจตรงนั้นก่อนนะครับ คราวนี้สเกลนะครับผมจะอธิบายนิดหนึ่งนะครับสเกลคืออะไรนะครับ สเกลก็คือบันไดเสียงนะครับของทางดนตรีนะครับ ที่กำหนด สเกลจะเป็นตัวกำหนดคีย์เพลงนั้นๆนะครับ ที่เราเล่นไปนะครับ เพื่อนๆนึกภาพออกแล้วนะครับเข้าใจแล้วนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับ คราวนี้นะครับที่จะมาให้ไล่นะครับจะเป็น สเกล C major นะครับสเกลแรกนะครับ ผมจะเล่นแบบ3โน้ตต่อ1สายนะครับC major นะครับประกอบด้วยโน้ตอะไรนะครับ โน้ตตัวแรกนะครับของสเกล C major ก็จะ คือโน้ตตัว C นะครับคือชื่อของมันเลยนะครับ นะแล้วก็ไล่ไปเลยครับ C นะครับตัวแรกแล้วก็ D E F G A B แล้วก็มาจบที่ C ครับ จบที่ตัวแรกตัว root ก็ครบ1 octave นะครับ นะครับมันจะไล่แบบนี้นะครับเริ่มจากสาย 5 C D E F G A B แล้วก็จบที่ C ตัว root ครบ1 octave ตัวเดียวกันกับตัวแรก คราวนี้นะครับที่ผมจะให้นะครับ แบบฝึกหัดนะครับก็คือ3โน้ตต่อ1สายนะครับผมจะไม่ได้เริ่มที่โน้ตตัว C นะครับคือตัว root ตัวแรกนะครับ แต่ว่าจะเริ่มที่ตัว F นะครับที่สาย 6 ช่อง 1 นะครับ มันก็จะอยู่ในโน้ตมันก็จะอยู่ใน C D E F G A B C เหมือนที่บอกนั่นแหละครับแต่ว่าเราไม่ได้เริ่มที่ตัว root มันแค่นั้นเองมันก็จะเป็น C major เหมือนเดิม เข้าใจนะครับ สาย 6 นะครับ ช่อง 1 นะครับเอาคงไม่ต้องได้อธิบายกันแล้วนะครับเรื่องการไล่โน้ตบนคอนะครับ ถ้าไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูคลิปเก่าของผมนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆน่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับ จะได้ไล่กันง่ายๆนะครับ โน้ต F นะครับที่ สาย 6 แล้วก็ G A 3โน้ตนะครับสาย 6 จะเล่น3โน้ต F G A ทุกสายจะเล่น3โน้ตนะครับต่อ1สาย นะครับ F G A แล้วก็ลงมาสาย 5 B C D ลงมาสาย 4 E F G ลงมาสาย 3 A B C D E F G A B นะครับ สายละ3โน้ตนะครับเพื่อนๆสายละ3โน้ตนะครับเราก็จะได้แบบนี้ เพื่อนๆเข้าใจแล้วนะครับ จะเริ่มแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือสเกล C major ครับเพื่อนๆ จะประกอบด้วยโน้ต C D E F G A B C นะครับแต่ว่าจะไม่ได้เริ่มที่โน้ตตัวแรกมันแค่นั้นเองโน้ตก็จะอยู่ ในกลุ่มนี้เข้าใจนะครับ เราจะไล่ทั่วคอไปเลยก็ได้ครับ โน้ตละ สายละ3โน้ตนะครับ ตรงนี้เริ่มที่ F นะครับที่สาย 6 ต่อไปเราก็ขยับเข้ามาเริ่มที่ตัว G ก็ได้ครับแล้วก็ไล่ไปเข้ามาเรื่อยๆโน้ตละ สายละ3โน้ตเหมือนกัน นะครับแล้วก็เลื่อนเข้ามาอีกเป็น A มันก็จะไล่แบบนี้นะครับ เลื่อนเข้ามาอีกเป็น B สายละ3โน้ตเหมือนเดิม นะครับก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ คราวนี้นะครับการไล่ในคีย์อื่นนะครับ เทคนิคนะครับมันทำยังไงนะครับง่ายๆนะครับทริคเล็กๆเลยนะครับการไล่ในคีย์อื่นนะครับ ให้เพื่อนๆจำฟอร์มนี้ไว้ครับฟอร์มแรกที่ผมบอกไปคือ จำทางนิ้วบล็อกนิ้วนะครับมันไว้ อันนี้คือฟอร์มแรกนะครับ3โน้ตต่อ1สาย ของ C major อันนี้คือฟอร์มแรกจำฟอร์มแรกตรงนี้ไว้ครับเพื่อนๆ ต่อไปนะครับอันนี้เป็นคีย์ C major ใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับพอเวลา ผมจะยกตัวอย่างเวลาเราอยากเปลี่ยนไปเป็นคีย์ G major G major นะครับ ก็ให้เราหา root มัน root ก็คือ ตัวแรกของสเกล สมมุติว่า C major ก็คือตัว C ก็คือ root ของ C major สมมุติว่าผมจะเปลี่ยนไป G major ตัว G ก็คือ root ของ G major นะครับให้เราหาโน้ตตัว G ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ โน้ตตัว C นะครับมันจะอยู่ที่สาย 5 นะครับในฟอร์มแรกที่เราไล่ตัว C จะอยู่ตรงนี้ ถ้าเราอยากเปลี่ยนคีย์อื่นเราก็ไปโน้ตตัว G ครับใน สาย 5 เหมือนเดิมเราก็หาตัว G ที่สาย 5 C D E F G G อยู่ตรงนี้นะครับ G นะครับ คราวนี้ครับให้เรา จากที่เคยไล่ฟอร์ม C major ตรงนี้นะครับ ในฟอร์มแรกแบบนี้ นะครับ เราเห็นหาโน้ต root ตัว G นะครับ เจอก็อยู่ตรงนี้ เราอยากไล่ G major เราก็แค่ย้ายฟอร์มที่เราไล่แบบนี้ครับ ที่เราไล่ C major ฟอร์มแรกแบบนี้นะครับจำบล็อกไว้นะครับ แต่ละสาย ไล่เหมือนกันเลยครับ คราวนี้ก็ย้ายบล็อกมา แค่ไว้ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ไล่เหมือนเดิม นะครับ นะครับ root จะอยู่ที่ ตรงนี้นะครับ สาย 5 ช่อง 10 โน้ตตัว G ตรง C root อยู่ตรงนี้ ตรง C จะไล่แบบนี้ แล้วก็ลงไปเรื่อยๆ ตรง G ก็เหมือนกัน root อยู่ตรงนี้ แล้วก็ไล่เหมือนตรง C เหมือนกันเลย แล้วก็ไล่ลงไปเรื่อยๆ เหมือนกันเลย นะครับ เราก็จะได้สเกล G major นะครับ เพิ่มขึ้นมา แค่ย้ายฟอร์มเข้ามา เทคนิคนะครับจำไว้ดีๆ หา root นะครับ หา root ของสเกลนั้น C root อยู่ที่สาย 5 เราอยากเปลี่ยนไป G major scale ก็ให้หา G ที่สาย 5 เหมือนเดิม ก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็ย้ายฟอร์มที่เคยไล่จากฟอร์มแรกมาไว้ตรงนี้ไล่เหมือนกัน นะครับ เราก็จะได้สเกล G major ซึ่งตรงนี้นะครับมันจะไม่ได้ เริ่มตัวที่ตัว root แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่ามันเป็นสเกล G major นะครับที่ 3 โน้ตนะครับต่อ 1 สาย เหมือนกันกับฟอร์มแรกที่เราไล่ นะครับ พอเวลาเราอยากเปลี่ยนไปฟอร์มอื่นครับ เมื่อกี้เราได้สเกล G major แล้วใช่ไหมครับ เวลาเราอยากเปลี่ยนไปเป็น สเกลอื่นเช่น D major ก็ให้ทำเหมือนกัน หา root ที่สาย 5 นะครับ C อยู่นี่ แล้วก็นำมา D ตรงนี้ จากเราจำฟอร์มแรกมันไว้ดีๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเทียบ เข้าใจนะครับ ตัว D อยู่นี่นะครับ เราอยากไล่สเกล D major D อยู่นี่ เราก็ย้ายจากฟอร์มที่เราไล่ C major ฟอร์มแรกแบบนี้ นะครับ ย้ายมาไว้ตรงนี้ปุ๊บไล่เหมือนกัน แบบนี้ นะครับเราก็จะได้ สเกล D major เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ อันนี้เป็นทริคง่ายๆนะครับเพื่อนๆในการ เปลี่ยน คีย์นะครับ ไล่สเกลทุกคีย์นะครับ จาก C major นะครับแล้วก็จำฟอร์มไว้แล้วเราก็หา root ของ C อยู่ที่สาย 5 อยากไล่เป็นสเกลอื่นก็ให้หา root สาย 5 ถัดไปมาแล้วก็จำฟอร์มแรกของ C ไว้ แล้วก็แค่ย้ายฟอร์มมาแล้วก็เล่นฟอร์มเหมือนกันแค่นั้นเองนะครับ เข้าใจนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็มาแนะนำแค่นี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่กำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่นะครับผมเดี๋ยวครั้งหน้านะครับมีเรื่องอะไรใหม่ๆนะครับที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับทฤษฎีดนตรีนะครับเดี๋ยวผมจะนำมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับผมเจอกันครับ